ใครที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ หรือใครที่มีญาติหรือเพื่อนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วอยากรู้ว่า ชีวิตช่วงนี้ช่วงมีนากลางมีนาไปจนถึงต้นเมษาเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับ วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ ในช่องของคุยเรื่องดวงกับหมอจ๊อดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับ วันอาทิตย์วันเดียวเลย ใครที่เกิดวันอาทิตย์ หรือมีญาติมีเพื่อนเกิดวันอาทิตย์ลองฟังดูนะครับ คนวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า อืม กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ แล้วก็ชอบที่จะช่วยคนอื่น ดูแลคนอื่น ดูแลได้หมดเลย แต่เวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยมีปัญหาชาววันอาทิตย์ เวลามีปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับ จะมีแต่คนมาพึ่งพิงคุณ คุณจะไปหวังพึ่งคนอื่นเนี่ยยากลำบากเหลือเกินนะ ในเวลาที่เราช่วยเขาช่วยได้ แต่พอเราจะไปขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากเขาเป็นไปได้ยากมาก มีแต่คนที่จะจ้องที่จะปฏิเสธคุณนะครับ ในช่วงนี้ มีนาเนี่ยนะครับ มีนาไปจนถึงต้นเมษาช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่ามันเป็นช่วงโควิด แน่นอนทุกคนเจอปัญหาหมดนะครับ เจอปัญหาเจอมากเจอน้อยก็คือเจอนั่นเองสำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยผมกลับมองว่าในดวงนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยอย่ากังวลมาก เรื่องเงินเรื่องทองมันพอขยับได้ ถึงแม้ว่ามันจะตื้อๆตันๆ แต่คนวันอาทิตย์ยังขยับได้ มีอะไรต้องจ่ายจ่ายได้ครับ ถึงอาจจะตะกุกตะกักบ้าง แต่ก็จ่ายตามดิวต่างๆได้ ไม่ถือว่าน่ากลัวอะไรสำหรับเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะสำหรับโควิด แต่ถ้าผมพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปละเลยจากการป้องกันตัวนะ แต่แต่ในดวงเนี่ยโอกาสที่คุณจะป่วยด้วยโควิดเนี่ยสำหรับชาววันอาทิตย์เนี่ยนะครับสำหรับชาวอาทิตย์เนี่ยน่าจะน้อยนะ แต่ก็อย่าลืมนะว่า บอกอย่างนี้แต่คุณก็ต้องระวังป้องกันตัวนะครับ ออกจากบ้านใส่แมสล้างมือบ่อยๆ อย่าอยู่ใกล้ใครเกิน สองเมตรนะครับจริงๆแล้วเขากำหนดว่า หนึ่งถึงสอง เมตรใช่ไหมแต่ว่าจะให้ปลอดภัยก็สองเมตรไปเลยนะครับอยู่ใกล้มากนะครับ ในส่วนของเรื่องของปัญหาอุปสรรคช่วงนี้ถ้ามีเนี่ยผมมองว่าไม่ยากไม่ยากเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หรือมีบุคคลเนี่ยมาดึงชาววันอาทิตย์เนี่ยออกจากปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นชาวอาทิตย์จะไม่ ตีบตันตึงอยู่กับปัญหาณช่วงนี้ช่วงโควิดช่วงตั้งแต่ มีนาตรงนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นมีนา ผมมองว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยยังไงยังไง ปัญหาอุปสรรคมันจะมีเหตุการณ์หรือมีบุคคลมาดึงชาวเกิดวันอาทิตย์ออกไปจากปัญหานะครับ โอเค วันนี้คุยเรื่องดวงกับหมอจ๊อดก็มาพูดถึงคนวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะเป็นของคนวันอื่นๆ เพราะฉะนั้นใครเกิดวันอื่นรอฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อไป วันนี้ไปแล้วครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเลยครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องของคุยเรื่องดวงกับหมอจ๊อดนี่นะครับ ช่วยกดหน่อยนะครับ Subscribe นะครับ ช่องนี้เพิ่งเปิดไม่นาน เพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นยังต้องการคน Subscribe คนเป็นกำลังใจอีกเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปคนวันอื่นๆ รอดูนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ